สวัสดีค่ะทุกคน ตื่นเช้ามาใครเป็นเหมือนเราบ้าง เรานี่บอกได้เลยว่ากระติกน้ำร้อนต้องมาแล้วสำหรับการชงกาแฟถ้วยโปรดในทุกๆเช้า การดื่มกาแฟในปริมาณที่เหมาะสมและเพียงพอที่มีส่วนผสมของสมุนไพรร่วมด้วย ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนแบรนด์ไหนตามท้องตลาดมีเยอะแยะมากมาย วันนี้เราเลือกดื่มกาแฟที่มีส่วนผสมของสมุนไพร ซึ่งสมุนไพรจะช่วยไปปรับสมดุลให้กับร่างกาย ปรับโครงสร้างให้กับร่างกายให้ร่างกายตื่นตัวมีความกระปรี้กระเป๋าสดชื่นในแต่ละวัน แต่ถ้าเกิดอาการง่วงเหงาหาวนอนอ่อนเพลียหมดกำลัง จนบางครั้งหงุดหงิดอารมณ์เสียง่าย ก็จะเกิดจากการใช้ชีวิตที่ไม่สมดุลในเรื่องของการกินการอยู่เช่นรับประทานอาหารผิดส่วน ทั้งในเรื่องคุณภาพและปริมาณ ได้รับสารพิษสารก่อมะเร็งสารมลภาวะสิ่งต่างๆ ตาม สิ่งแวดล้อมมีความเครียด ขาดการออกกำลังกายที่เหมาะสมทำให้ร่างกายต่อสู้กับโรคร้ายไม่ได้ดังนั้น การเลือกรับประทานอาหารนอกจากจะเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์แล้ว จะต้องเลือกอาหารที่ทำให้ร่างกายเกิดความสมดุลด้วย การสมดุลของร่างกายเกิดจากสมุนไพรก็จะทำให้ร่างกายมีความกระปรี้กระเป๋าช่วยปรับสมดุลการทำงานของฮอร์โมนเอนไซม์สื่อสารประสาท ทำให้ทุกอวัยวะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และช่วยเชื่อมโยงการทำงานระหว่างวันของอวัยวะต่างๆ เพื่อสร้างความสมดุลให้ทั่วกับร่างกาย สร้างสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง และคุณภาพชีวิตที่ดียั่งยืนยาว รู้อย่างนี้แล้วเรามาสังเกตร่างกายของเราว่ามีความไม่สมดุลหรือไม่ โดยเราสามารถเลือกสมุนไพรต่างๆ มาช่วยในการปรับสมดุลของร่างกาย และรักษาสมดุลนี้ให้อยู่ยาวนานตลอดไป หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับใครหลายคน ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดหัวใจกดติดตามไว้ด้วยนะคะ แล้วเรามาดื่มกาแฟกันจ้า โอเคนะคะ บ๊ายบาย